อเมริกา มหาทวีปแห่งปริศนาในกาลเวลา เมื่อย้อนไปนับหมื่นปี ผืนดินอันกว้างใหญ่ของอเมริกาเป็นอย่างไร ที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ทวีปธรรมดา แต่คือบ้านของอารยธรรมอันรุ่งเรืองและลึกซึ้ง ที่หลงเหลือเพียงเงาแห่งความทรงจำในซากปรักหักพังที่รอการค้นพบ ร่วมค้นพบเรื่องราวอันน่าทึ่ง ที่ซ่อนเร้นในสายหมอกแห่งกาลเวลา
เรื่องราวแห่งกาลเวลา
ทวีปอเมริกาเป็นที่ตั้งของอารยธรรมโบราณที่หลากหลาย และซับซ้อน ซึ่งเกิดขึ้นก่อนการเข้ามาของชาวยุโรปในศตวรรษที่ 15 อารยธรรมเหล่านี้ได้สร้างผลงานด้านวัฒนธรรมวิทยาการ และสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งส่งอิทธิพลต่อโลกจนถึงปัจจุบัน เราจะมาดูประวัติศาสตร์อารยธรรมในทวีปอเมริกากัน อารยธรรมโบราณแห่งทวีปอเมริกา การเดินทางจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ คุณเคยสงสัยไหมว่าอารยธรรมแรกของทวีปอเมริกาเริ่มต้นได้อย่างไร ย้อนไปเมื่อประมาณ 20,000 ปีก่อนคริสต์ศักราชนักล่าสัตว์กลุ่มแรกได้ข้ามช่องแคบแบริงจากเอเชียสู่ทวีปอเมริกาเหนือท้าทายความหนาวเย็นของยุคน้ำแข็งเพื่อค้นหาดินแดนใหม่ และทรัพยากรที่จำเป็นต่อชีวิต ผู้คนในยุคแรกเหล่านี้เผชิญความท้าทายด้วยการล่าสัตว์ป่าใหญ่เช่นแมมมอธและเก็บพืชป่าที่พบในธรรมชาติวิถีชีวิตเชิงเอาตัวรอดนี้นำพวกเขาเดินทางกระจายกันอย่างกว้างขวางทั่วทั้งทวีปก่อร่างจิตวิญญาณแห่งการปรับตัวและความมุ่งมั่น เวลาผ่านไปราว 7,000 ปีก่อนคริสต์ศักราชวิถีชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลงเมื่อกลุ่มคนในแถบเมโสอเมริกาและเทือกเขาแอนดีสเริ่มปลูกพืชพื้นฐานเช่นข้าวโพดมันฝรั่งและถั่วการเกษตรช่วยให้พวกเขาสร้างถิ่นฐานถาวรพัฒนาชุมชนและเริ่มต้นเรื่องราวของอารยธรรม การเปลี่ยนผ่านจากนักล่ามาเป็นผู้เพาะปลูกคือก้าวแรกแห่งการกำเนิดอารยธรรมในทวีปอเมริกา อารยธรรมออลเมก รากฐานแห่งเมโสอเมริกา อารยธรรมแรกที่วางรากฐานให้กับเมโสอเมริกาคือออลเมก หรือวัฒนธรรมแม่ คือจุดเริ่มต้นที่โดดเด่นทางประวัติศาสตร์ พวกเขาเจริญรุ่งเรืองราว 1,200 ถึง 400 ปีก่อนคริสตศักราช และเป็นต้นกำเนิดนวัตกรรมทางศิลปะ และวิทยาการมากมาย ผลงานศิลปะอันลือชื่อของออลเมกคือศีรษะหินขนาดใหญ่ที่แกะสลักจากหินบะซอลขนาดมหึมาตัวศิลปะสะท้อนถึงผู้นำหรือบุคคลสำคัญในยุคนั้นความพิเศษที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดใบหน้าชี้ให้เราเห็นถึงความเชี่ยวชาญของพวกเขาในงานฝีมือ ออลเมกไม่ใช่แค่ศิลปินพวกเขายังเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สร้างระบบปฏิทินพื้นฐานซึ่งต่อมาส่งผลถึงอารยธรรมมายาและแอซเท็กเสาหลักเหล่านี้สร้างรากฐานสำคัญที่นำทางวัฒนธรรมในภูมิภาคลุ่มน้ำเมโสอเมริกาต่อไป การล่มสลายของออลเมกยังคงเป็นปริศนาแต่อิทธิพลของพวกเขายังคงอยู่เราสามารถเห็นร่องรอยที่ส่งทอดจากรุ่นสู่รุ่นจนกลายเป็นวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ของโลกใหม่ อารยธรรมมายา ความสำเร็จล้ำค่าของมนุษยชาติ อารยธรรมมายานั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มายาเกิดขึ้นมาเมื่อ 2,000 ปีก่อนคริสตศักราช แต่เริ่มพัฒนาเมื่อ 1,000 ปีก่อนคริสตศักราช และรุ่งเรืองสูงสุดระหว่างคศ 250 ถึง 900 ซึ่งเป็นยุคที่มีการสร้างพีระมิดวิหาร และระบบอักษรที่ซับซ้อน หนึ่งในจุดแข็งของมายาคือความรู้ทางดาราศาสตร์ และคณิตศาสตร์ พวกเขาคิดค้นระบบเลขฐาน 20 และเป็นผู้บุกเบิกการใช้เลขศูนย์ก่อนหน้าชาติอื่นๆ สิ่งเหล่านี้สะท้อนความคิดสร้างสรรค์ที่ล้ำยุค มายาพัฒนาระบบเขียนแบบภาพสัญลักษณ์ หรือไฮโรกลิฟิกส์เพื่อบันทึกประวัติศาสตร์ และพิธีกรรมพวกเขายังสร้างสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่ เช่นที่กั้นปาเลงเกโคปัน และชิเชนอิตซาเมืองเหล่านี้เต็มไปด้วยพีระมิดวิหาร และจัตุรัสกลางที่ทรงพลัง 2. อารยธรรมแอซเท็ก จักรวรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมโสอเมริกา เคยสงสัยไหมว่าเมืองที่ลอยอยู่กลางน้ำหน้าตาเป็นอย่างไร เตนอตตีตลันคือหัวใจของอารยธรรมแอซเท็กถูกสร้างขึ้นกลางทะเลสาบเทคโคโก เปลี่ยนเกาะเล็กๆ ให้กลายเป็นเมืองที่รุ่งเรืองด้วยวัดวิหาร และตลาดขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา แอซเท็กไม่ได้เป็นเพียงเมืองใหญ่ แต่เป็นจักรวรรดิที่ควบคุมเมืองบริวารนับร้อยระบบการปกครองที่แข็งแกร่งนี้ ช่วยให้แอซเท็กรักษาความมั่งคั่ง และอำนาจเหนือภูมิภาคเมโสอเมริกาไว้ได้ยาวนาน ด้วยเศรษฐกิจที่มั่นคงแอซเท็กค้าขายสินค้าที่โดดเด่นเช่นข้าวโพดถั่วโกโก้ และขนนกเควสซันการค้าเหล่านี้ ไม่ได้เป็นเพียงแหล่งรายได้แต่ยังสะท้อนถึงวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งของพวกเขา ศาสนาเป็นหัวใจของชีวิตชาวแอซเท็กการบูชายัญด้วยหัวใจมนุษย์สะท้อนถึงความเชื่อมั่นต่อเทพเจ้า และแรงศรัทธาที่ต้องการรักษาสมดุลแห่งจักรวาล และยังแสดงเจตนารมณ์ที่ไม่เหมือนใครของอารยธรรมนี้ อารยธรรมแอนดีส ชาวโคลัมเบียยุคแรกกับความรุ่งโรจน์แห่งเทือกเขาสูง ผู้คนยุคแรกของโคลัมเบียพัฒนาชีวิตบนเทือกเขาแอนดีสที่สูงถึงฟ้ากันอย่างไร พวกเขาสร้างชุมชนท่ามกลางธรรมชาติอันท้าทายด้วยพลังจากเกษตรกรรมและสัตว์เลี้ยงในท้องถิ่น ชาวโคลัมเบียนำพืชทนทานอย่างมันฝรั่งข้าวโพด และควิโนมาปลูกให้เหมาะกับภูมิอากาศบนที่สูง พร้อมฝึกฝนลามะ และอัลปากาเป็นเพื่อนร่วมทางสำคัญทั้งขนและพลังงานของสัตว์เหล่านี้กลายเป็นเครื่องมือชีวิตที่ขาดไม่ได้ของพวกเขา ชาวมูอิสกาไทไรนาและซินูแสดงออกถึงอัจฉริยภาพในการสร้างสรรค์งานศิลป์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผาอันละเอียดประณีตหรือเครื่องประดับทองที่สะกดสายตาฝีมือของพวกเขาคือสิ่งสะท้อนความรุ่งเรืองของสังคมในอดีต พวกเขายังเชื่อมโยงกันด้วยเครือข่ายแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างยอดเขา และชายฝั่งที่ซับซ้อน การค้าขายอันเจริญรุ่งเรืองนี้เป็นหลักฐานสำคัญของการรวมตัวคนในภูมิภาค อารยธรรมเหล่านี้ไม่ได้แค่สร้างประวัติศาสตร์แต่ยังทิ้งร่องรอยอันน่าประทับใจที่สะท้อนถึงการพัฒนา และนวัตกรรมแม้เวลาผ่านไปพวกเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจสำคัญของการเข้าใจมรดกโบราณของอเมริกาใต้ ชาวชาวิน อารยธรรมโบราณแห่งเปรูที่เปลี่ยนแปลงแอนดีสตลอดกาล ชาวชาวินเป็นอารยธรรมยุคแรกของเปรูที่รุ่งเรือง ระหว่าง 900 ถึง 200 ปีก่อนคริสต์ศักราช พวกเขาคือรากฐานสำคัญที่ส่งผลต่ออารยธรรมแอนดีสยุคหลังด้วยวัฒนธรรมอันหลากหลาย และวิสัยทัศน์ที่น่าทึ่ง วิหารชาวินเดโอนตาเป็นศูนย์กลางพิธีกรรม และการบูชาทางศาสนาโครงสร้างหินอันวิจิตรบรรจงสะท้อนถึงความน่าเกรงขามของสถาปัตยกรรมในยุคนั้น ทั้งนี้ยังแสดงถึงบทบาทของศาสนาในชีวิตประจำวันของชาวชาวิน ลวดลายของชาวชาวินสะท้อนถึงความเชื่อในโลกเหนือธรรมชาติ ผ่านการแกะสลักสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เช่นแมวป่างู และนกอินทรีพวกเขาใช้ศิลปะเหล่านี้สื่อถึงพลังอำนาจปรากฏบนเครื่องปั้นดินเผาเครื่องประดับ และเสาหินอันโดดเด่น นอกจากศิลปะชาวชาวินยังพัฒนาเครือข่ายการค้า และการเผยแพร่วัฒนธรรมส่งต่อองค์ความรู้ และสินค้าหลากชนิด ให้กับภูมิภาคแอนดีสทำให้อารยธรรมนี้มีอิทธิพลลึกซึ้งต่อวัฒนธรรมยุคหลัง อารยธรรมอินคา มหาจักรวรรดิแห่งแอนดีส อาณาจักรอินคาคือมหาจักรวรรดิที่ทะยานขึ้นครองพื้นที่แอนดีสในคริสตวรรษที่ 15 ถึง 16 ครอบคลุมจากเอกวาดอร์ถึงชิลีเมืองคุสโก เป็นหัวใจสำคัญทั้งด้านการเมืองศาสนา และศิลปวัฒนธรรมสร้างศูนย์รวมพลัง และเอกลักษณ์เพื่อเชื่อมโยงผู้คนทั่วดินแดน หนึ่งในสถานที่น่าทึ่งของอินคาคือมาชูปิกชูเมืองลึกลับบนยอดเขาสูงที่แสดงถึงความชำนาญด้านสถาปัตยกรรมการออกแบบที่กลมกลืนกับธรรมชาติแสดงถึงภูมิปัญญาและสายตาแห่งความยิ่งใหญ่ที่ไร้กาลเวลา อินคาก้าวล้ำด้วยเครือข่ายถนนยาวกว่า 40,000 กิโลเมตร เชื่อมโยงเมืองด้วยสะพานแขวน และเส้นทางภูเขาระบบเก็บข้อมูลด้วย ขี้ผูเชือกผูกปมที่แทนข้อมูลตัวเลข เป็นนวัตกรรมที่ล้ำหน้าสำหรับยุคสมัย อินคามีระบบเศรษฐกิจแบบรวมศูนย์ทุกคนทำงานให้รัฐ และได้รับอาหารเป็นการตอบแทนสร้างสังคมที่สง่างาม และเป็นเอกภาพภาพสะท้อนของความสำเร็จในการจัดการด้วยวินัย และความสามัคคี การสิ้นสุดของอารยธรรมโบราณแห่งอเมริกา คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมอารยธรรมยิ่งใหญ่ในทวีปอเมริกาอย่างแอซเท็กอินคา และมายาถึงต้องดับสูญ บทสำรวจนี้จะพาคุณย้อนเวลาไปพบกับปัจจัยสำคัญที่เปลี่ยนภูมิทัศน์ของประวัติศาสตร์ตลอดกาล เมื่อชาวสเปนนำโดยเอร์นาน กอร์เตส และฟรานซิสโก ปิซาโรเข้าพิชิตดินแดนอเมริกา พวกเขาใช้ทั้งกำลังอำนาจการทรยศ และยุทธศาสตร์ที่ฉลาดหลายอาณาจักรถูกทำลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสิ้นสุดอารยธรรมโบราณ โรคฝีดาษและโรคอื่น ๆ ที่ชาวยุโรปนำติดตัวมาสร้างความสูญเสียมหาศาลให้ชนพื้นเมืองผู้คนนับล้านเสียชีวิต ในเวลาอันรวดเร็วมันไม่ใช่แค่สงครามแต่เป็นภัยซ่อนเร้นที่ทำลายทั้งวัฒนธรรมและชีวิต ไม่ใช่แค่ภัยจากภายนอกแต่อาณาจักรบางแห่งอย่างเช่นมายาก็เสื่อมลง เพราะปัญหาการเมืองสงครามกลางเมือง และทรัพยากรที่ลดลงความเปราะบางเหล่านี้เปิดทางให้การครอบงำของชาวยุโรปง่ายดายยิ่งขึ้น ผู้รุกรานยุโรปนำศาสนาคริสต์ระบบเศรษฐกิจใหม่ และบังคับทิ้งวิถีชีวิตดั้งเดิมของชนพื้นเมืองอารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองจางหายทิ้งไว้เพียงซากโบราณสถานให้เราได้ศึกษา ประวัติศาสตร์อารยธรรมในทวีปอเมริกาเป็นเรื่องราวของความรุ่งเรืองการล่มสลาย และการฟื้นฟูวัฒนธรรมเหล่านี้เป็นรากฐานสำคัญของความหลากหลายทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ยังคงสะท้อนให้เห็นในปัจจุบัน
เรื่องราวแห่งกาลเวลา